มาดูวิธีการ Export กันนะครับก่อนอื่น เดี๋ยวจะให้ Export ไฟล์รูปก่อนเนาะ ก็เข้ามาที่ตัว นี้นะครับ โปรเจกต์ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าสังเกตข้างล่างจะมีคำสั่งคำว่า render อยู่ render ก็คือตัวนี้นะครับ ก็เขาจะมีอยู่ถามแค่ เราจะเอา background ใส่ไหมก็คือ transparency background นะครับ transparent background ถ้าเราเลือก แล้วกด render ตามไซส์ default ก็คือ screen นะครับแล้วก็เราสามารถ ตั้ง resolution ได้สูงสุดก็คือ ตามที่เราอยากได้แต่ว่ามันก็ต้องดู ศักยภาพของเครื่องว่ามัน render ได้ถึงขนาดไหนนะครับอันนี้ก็คือการ render จากนั้นเดี๋ยวเรา render ภาพนิ่งกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นผมมาเปิดโหมดก่อน post process นะครับก็คือเดี๋ยวปรับแต่งอะไรนิดหน่อย ก็ quality นะครับแล้วก็ reflection นะครับ แล้วก็ ambient ambient ก็พวกวัตถุที่มันใกล้กันเราสามารถกำหนดได้ว่า เราจะให้ volume มันขนาดไหนนะครับ เอาตามความสวยงามเนาะแล้วก็ อีกอันหนึ่ง เรื่องของกล้องในที่นี้เราสามารถเซตมุมได้สมมติว่าเราจะเอามุมนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองมุมนี้ให้ดูสมมติว่าผมจะเอามุมนี้ ผมก็เข้ามาที่กล้องแล้วก็เซฟได้เลย add view ก็จะมี view 16เปลี่ยนชื่อได้นะครับ โอเคจากนั้นถ้าเรากดเลือก มันก็จะ snap ที่ view ที่เราอยากได้ได้นะครับ ผมเอา view นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามา render กัน อันดับแรก render นะครับเซฟเป็นไฟล์ภาพเนาะก็ผมเอาตาม1080แล้วกันแล้วก็ export เดี๋ยวเขาจะประมวลผลแล้วก็ โชว์ให้เรานะครับเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็ของผมมันติด selection อยู่เดี๋ยว selection ออกก่อน วิธีการก็คือเข้ามาที่ตัว display setting แล้วเราจะเห็นว่ามี outline กด outline ออกแล้วก็ ตัว darken unselection mask ถ้าเราเอาออกนะครับมันจะโชว์พื้นผิวทั้งหมดให้นะครับแนะนำว่าให้เอาออกก่อน render แล้วก็ กด render ได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็เซฟนะครับ เซฟไว้ที่เครื่องก่อนนะครับเซฟ image